เอารับใช้หนีมาขอให้ผมช่วยครับ ถูกนายจ้างเนี่ยทารุณอย่างหนักครับ เอาไม้หวายบ้าง ไม้ไผ่บ้าง ฟาดน้องเนี่ยกระหน่ำแบบเป็นประจำเลย บางครั้งเนี่ยมากสุดเนี่ยถึง 98 ครั้งนะครับ แล้วให้น้องถอดเสื้อด้วยนะ แล้วก็ฟาดฟาดนะ ไม่พอครับ เอาน้ำแกงเนี่ยสาดหน้าน้อง แล้วชกน้องต่ออีกเกือบ 30 ครั้ง หลังๆเนี่ยมันเริ่มหนักครับ น้องก็เลยหนี เพราะว่ากลัวเนี่ยจะตุย หลังจากน้องออกมาจากบ้าน นายจ้างครับ ไปแจ้งความน้องว่าลักทรัพย์นายจ้าง ซึ่งเอาคลิปเนี่ยที่น้องเนี่ยไปหยิบของครับในตู้ ซึ่งไม่เห็นด้วยนะว่าเป็นทองเป็นของมีค่าอะไรเลยตำรวจรับแจ้งความ พร้อมกับใช้เวลาเพียง 4 วันน่ะรวดเร็วมาก ออกหมายจับน้อง ซึ่งผมถามน้องว่าเฮ้ยไอ้ที่เอาหยิบไปน่ะคืออะไร น้องบอกว่าบัตรประชาชนหนูค่ะหนูหนีออกมาแล้วเอาบัตรประชาชนมาด้วย น้องก็อยากให้ผมพาเข้ามอบตัว ผมก็ประสานไปที่สภ.บางกรวยครับว่าเอ้ยเดี๋ยวผมพาเข้ามอบตัวนะ แต่ตำรวจโนสนครับ ตามจับน้อง แล้วก็จับน้องได้ แต่ไม่เจอของที่นายจ้างแจ้งความ สมมุติถ้าน้องไม่ได้เอาไปน้องก็ต้องได้รับความยุติธรรมต้องได้รับความเป็นธรรมว่ามีการยัดคดีหรือไม่ ส่วนคนที่ทำน้องก็ต้องได้รับผลของการกระทำครับ ไม่ใช่ความยุติธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่คนรวย เอาทุกคนกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมจะตามเรื่องนี้เรื่อยๆ นี่มันแค่ส่วนน้อย มีอะไรเอ๊ะอีกเยอะ ติดตามไว้ครับ